สวัสดีค่ะทุกคนปอยนะคะ
สวัสดีจ้า
ทุกคนตอนนี้เรามาจังหวัดหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกรุงเทพ นั่นก็คือจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ทุกคนจะบอกว่าจังหวัดกาญจนบุรีเป็นจังหวัดที่มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากๆ แล้ววันนี้เรามาสถานที่หนึ่งที่คนมาจังหวัดกาญต้องนึกถึงที่นี่ทุกคนมงบอกเลยว่า คนเยอะมาก ใครๆก็ต้องนึกถึงที่นี่เป็นที่แรกของจังหวัดกาญที่นี่ก็คือวัดถ้ำเสือนะคะ แต่ว่าตอนนี้
ต้องไปสู้กับบันได
ใช่ แต่ไม่รู้ว่าเราจะไปเริ่มต้นจากตรงไหนก่อน
ตรงนี้แหละ
ตรงนี้เหรอ โอ้โห บันได
โอ้โหบันได
จะบอกว่าก็ไม่เท่าไหร่นะ
ว้า
เหนื่อยดีนะ
เออ
โอ้โหโอ้ยเราก็เดินเร็วอยู่นะ ครึ่งหนึ่งแล้วเราจะถึงแล้วเนี่ย
แฮกกิ้งลงนี่ก็คือแบบ ไม่มีจุดสิ้นสุด จุดสิ้นสุดคือด้านล่างเลยอะเราต้องจับราว
ปวดขา
อ๋อแล้วทำไมเขามี
ไหน
ไอ้เขียวๆนี่คืออะไร ช่อง fast lane เหรอ หรือยังไง
ไม่ใช่
เนี่ย
ก็น่าจะคนรีบมั้ง
<laughs>
นี่เธอกระเช้า
อ้าว
<laughs> ดูดูดู
<laughs>
นี่เร็วลงลงเร็วมาก
ถ้ามีกระเช้าก็ไม่บอก ไปเราขึ้นมาจะถึงแล้ว
เราไม่ทันแล้วเพราะว่ามันน่าจะซื้อตั้งแต่ข้างล่าง
เอาเหรอต้องซื้อตั๋วเลยเหรอ
อืมหวังว่าขึ้นไปข้างบน มันจะดีกับสิ่งที่เราเดินขึ้น
แล้วแล้วที่นี่มีอะไร
ไม่รู้ว่าที่นี่มีอะไร แต่ตอนที่เราขับรถมา เราก็เห็นแล้วว่า มันน่าจะมีอะไรสวยๆ แต่ไม่คิดว่ามันจะได้เดินขึ้นบันไดไงขาอ่อน นั่งก่อนไหม
โอ้
โอ้
ลืมดูข้างหลัง
เออวิวเออวิวสวยว่ะทุกคน
ไปอีกนิดเดียว
อ้าวยังไม่หมดเหรอ
ยัง
ว้าวทุกคน สิ่งที่เราเจอก็คือพระพุทธรูปองค์ใหญ่อู้มันใหญ่จริง อ๋อ คือที่เรามองมาตั้งแต่ไกลๆใช่ไหม
ใช่ เออ ใหญ่จริง
เออ
อ้าวข้างบนไปได้เหรอ ข้างบนตรงนี้
นี่ข้างบนด้วย
ข้างบนตรงนี้
นู่น เออ ว้าว
เออเดี๋ยวขอไหว้พระก่อนแล้วค่อยขึ้นไป
เออไปไหว้พระก่อน ไป
เอ้ามันมีวิว
เออ ไปดูตรงนั้นปะ โอ้โห วิวแบบรอบๆเลยอ่ะ มีอยู่ทุกฝั่ง
ฮ่า
อ่า
ทางที่เราขึ้นมา
ใช่ นู่น วิวแบบอะไรนะ พาโล
พาโนรามา
เออ พาโลรามา
ว้าว ไปดูฝั่งนู้นไหม
ข้างหลังก็มีอีก เออ ข้างหลังก็มีอีกปะ
ไปดูฝั่งนู้นไหม
ฝั่งนี้ก็สวย สวยมาก โอ้โห ว้าว ปะ วิวสวยแต่ก็แดดแรงอยู่ <laughs> แรงมาก โอ้ ตรงนี้เป็นจุดที่คนเยอะมาก ใครๆก็มาถ่ายรูปกับวิว
จริง ก็วิวมันสวยเขียวๆ
เออ แล้ววิวมันสวยอยู่ฝั่งข้างหลังอะ ไป
เราไปฝั่งนู้นกันที่มีระฆัง อ๋อ นี่เดี๋ยวมุม signature
ยังไม่ถ่ายรูปเหรอ
มุม signature ใครๆก็ต้องถ่าย
อยู่ตรงไหน
ตรงนี้
ปะ ตอนนี้เราอยู่ที่เจดี เมื่อกี้อ่านป้ายบอกว่าเป็นเจดีเก้าชั้น
เก้าชั้นเลยเหรอ
ใช่เก้าชั้นเลย ที่เรามองมาแล้วมันสูงๆอ่ะ ไป
ไปลองดูก่อนไหม
เออ ไปดูข้างใน
อ๋อนี่ไงทางขึ้น
อ๋อ ขึ้นบันไดเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว ตรงนู้น วิว
วิว ว้าว ไม่เคยเห็นโค้งที่ใหญ่ขนาดนี้ เรายังไม่เดินขึ้นบันไดนะทุกคน เราจะมาดูวิวตรงนี้ก่อน
ว้าแดด
สวย โอ้โห
เอ้ย แม่น้ำอะไรเนี่ย อะไรนะเรา
แม่น้ำ
เราวิ่งผ่านมาแม่น้ำอะไรวะ แม่กลอง
แม่น้ำแม่กลองเหรอ
ใช่ป่ะ
แม่กลองที่อยู่ที่เชื่อมกับจังหวัดสมุทรสงครามเหรอ
เออสมุทรสงคราม
อ๋อเหรอมันยาวมาถึงตรงนี้เหรอ
ก็เขื่อนแม่กลอง
อ๋ออ๋อเขื่อนแม่กลองใช่
เออเขื่อนแม่กลองที่เราข้ามสะพานมา
เออ
ว้า
อุ้ยเธอดูฝั่งนี้
เออ
<laughs>
สวยจริง
สวย
สวยแต่สูง
เออ
เราจะขึ้นเราที่บอกว่าเก้าชั้นนี่คือเราจะขึ้นในตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ แต่แต่ไม่รู้ว่าขึ้นได้หรือเปล่า แต่เมื่อกี้เราเห็นบันได
เออเออเออ
แต่ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นไปถึงยอดเก้าเก้าชั้นหรือเปล่า แต่วิวคือสวยทุกมุมทุกคนขึ้นมาแล้วแบบ นี่เรายังอยู่แค่นี้เองนะ
แค่นี้ แค่นี้ก็ดีแล้วนะ
เออ
อ้าวทำไมเราไม่ถ่ายรูปอ่ะ
ถ่ายรูป
หามุม ทำไมทำไมเราไม่เอาวิวเจดีย์ ในเมื่อเราเห็นเจดีย์อ่ะ
เอาทั้งสองฝั่งไปเลย
มันมี วิวตรงนู้นที่เป็นภูเขา
เออ
แต่แต่เดี๋ยวก่อน
ทำไม
ระฆัง
มันต้องตี ตีให้ครบทุกอัน
จริงเหรอ
เออ
แล้วอย่าเลยเสียงดัง เฮ้ย ตัวนี้วิวก็สวยนะ
วิวสวย
ทำไมวัดนี้วิวสวยจังเลย
ใช่ ถึงแดดจะร้อนแต่แบบ
ก็ร้อน
ไม่แต่มันเย็นนะ
<laughs> ป่ะ
ไปข้างบนกัน
ไปหาบันไดก่อน
เออ นี่บันไดอยู่ตรงนี้ บันไดเยอะนะที่นี่
จริง ขึ้นมาก็บันไดแล้ว
โห
ชั้นไหน
น่าจะชั้นที่หนึ่งน่ะ ตรงนี้น่าจะชั้นที่หนึ่ง
เหรอ
รอบๆก็จะเป็นแบบภาพวาด
ภาพเขียน
ภาพเขียน เออ
เขียนแล้วก็ อ่ะ ลงไปไหน
มันเป็น
เมื่อกี้อ๋อทางลงทางลงเหรอ
สองที่
อ๋อ
เหมือนมันมีบันไดสองฝั่ง
อ๋อ
นี่ จริงๆมันก็เหมือนกันนะ
เราขึ้นสู่ชั้นไหน
ใช่ ชั้นที่สองแล้ว อยากดูวิวไหม วิวชั้นที่สอง เห็นปะ
ก็ยังสูงไม่เท่าไหร่
<laughs> มันเป็นช่องหน้าต่าง
ช่องหน้าต่าง
ให้ดูวิวแค่นิดเดียว อ๋อ แต่ก็สูงแล้วนะ
อืม
เอ้ย เราไปดูวิวฝั่งนั้นกันปะ
ไหน ไหน
ฝั่งฝั่งตรงข้าม เออ มันเป็นช่องหน้าต่างเล็กๆอย่างเงี้ย <laughs> คือถ้าจะดู ถ้าจะดูวิวอะต้องสอดกล้องออกไป
แงว
วิวเดียวกันกับข้างล่าง แต่แค่สูงขึ้นมานิดหน่อย
อ่า
คิดว่าเราต้องขึ้นไปอีก ไหวไหม
ได้อยู่
นี่ชั้นที่สอง
แต่ มีลิฟต์นะ อ๋อลิฟต์ปิด ลิฟต์ปิด
เราลืมอะไรไปไหม
อะไร
เราลืมซื้อน้ำ
เออว่ะ
โอ้ไม่ใช่ เราไม่รู้ว่าเราต้องเหนื่อยขนาดนี้
ขึ้นไปก่อน
<laughs> ไป
ชั้นไหนแล้ว
เรากำลังจะเดินขึ้นไปชั้นที่สาม
สามแล้วเหรอ
อ่ะ
สามหรือสี่
สามแล้ว สามหรือสี่วะ เหมือนเดิมเหมือนกัน เหมือนกันเลย
คือเหมือนเราเข้าใกล้
เออ เหมือนกันเลย แค่สูงขึ้นมานิดหน่อย
เฮ้ยเริ่มเห็นอะไรลางๆแล้ว
เริ่ม เริ่มเห็นอะไร เริ่มเห็นวิวลางๆหรือว่าเราจะเดินยาวขึ้นไปเลยถึงชั้นที่เก้า
เริ่มเห็นวิวลางๆงั้นไปกันต่อ
เออ
อ๋อเดี๋ยวนะ
อะไร
แต่ละชั้นภาพเขียนไม่เหมือนกัน เมื่อกี้เราอยู่ข้างล่างเป็นจะ
เป็นภาพเขียน
อ่า
หรือว่ามันจะเป็นภาพเขียนที่เป็นเรื่องราว แต่ละชั้นภาพเขียนจะไม่เหมือนกัน
เออ
เออ อ๋อ
เนี่ย จะเป็นพระมหากษัตริย์
อ๋อ
สูงเท่าไหร่อะ
สี่หรือสามวะ <laughs> ไม่ได้นับแล้วแหละตอนนี้ ว้าว เฮ้ย วิวสวยนะ
ไหน
อู้ เหมือนเจดีย์ลอยอะ ไปต่อ
เฮ้ย
ไป
ตรงนี้เป็นภาพเขียนของพระมหา
พระมหากษัตริย์
อ่าเพิ่งจะจับสังเกตได้
เออ แต่ละชั้นภาพเขียนไม่เหมือนกัน
ใช่
ว้า อ๋อ
นี่คือภาพเขียนอะไร
ภาพเขียนตรงนี้ฉันรู้
คือ
นี่เป็นภาพเขียนเกี่ยวกับพระพุทธเจ้า ในวันสำคัญต่างๆ
อ่า
ฉันรู้ ฉันเรียนมา คือชนประตู อ๋อ เป็นแบบพระพุทธเจ้าประสูติอะไรแบบเนี้ย เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ
อือฮึ
ไม่คือตอนนี้ข้างบนไม่มีลมสอดแทรกเข้ามาเลย
ไปกันต่อ
ไป
ชั้นต่อไปจะเป็นภาพเขียนอะไร
จะเป็นเออ เราก็ไม่ได้สังเกตนะทุกคน คิดว่าแบบเออ ไม่มีอะไร แต่ แต่ว่า
ตรงนี้ไม่มีภาพเขียนละ
ตรงนี้ไม่มีภาพเขียนแล้วทุกคน จะเป็นเขาเรียกอะไร รูปปั้น
ไม่ใช่พระพุทธรูป
นี่
มีช่องสอง มีช่องสอง
ไม่ไม่เธอต้องดูแบบนี้เออ
อะไร
มันเป็นช่องพอดีไงเออ หอดูวิว อุ้ย
อะไร
ทำไมตรงนี้สวยจังเลยอ่ะ
เจดีย์เก้าชั้น
ไม่ไม่เจดีย์ที่อยู่ตรงข้ามเราเนี่ย
เขาเรียกว่าอะไร
แต่มันไม่ได้อยู่ที่เดียวกันกับเราใช่ไหม
ถูก
อ๋อ
สถานน่าจะอยู่ใกล้ๆใกล้ๆกับเรานะ
เออเออแต่ไม่ใช่ที่เดียวกันเอ้ยแต่สวยนะโห
ใช่
ดูวิว ว้า
อากาศไม่เข้าร้อน
ใช่ หมดแล้วมั้ง ยังเหรอ
ยัง
ไม่หมายถึงว่าบันไดอะหมดยัง
ยังนี่ไงไง
อ๋อ
ไม่ใช่แต่พุทธรูป เราขึ้นไปกันต่อ
ไปกันต่อเหรอ มันไม่มีลมเข้าแล้วมันหายใจไม่ออก โอ้
แล้ว
สุดแล้ว สุดแล้วทุกคน นี่คือยอดของเจดีย์ละ
คืออะไร ไม่รู้
อ๋อ วิว
เปล่าร้อนหายใจไม่ออก ไหวดูไม่ออก ตรงนี้คืออะไรไม่รู้
ตรงนี้เขาเรียกว่าไหนป้ายมีป้าย นี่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 ป้าย
อ๋อพระบรมสารีริกธาตุ
อ่านว่า
พระบรม
พระบรมสารีริกธาตุ
สารีริกธาตุ
สารีริกธาตุ <laughs> ไปไหว้ไหว้ไหว้ก่อน เราลงมาอยู่เราลงมาข้างล่างแล้วทุกคน
ไม่ใช่ข้างล่าง
ไม่รู้ว่าอยู่ชั้นไหนตอนนี้
น่าจะเป็นชั้นทันฐาน
เออ ใช่แต่เราเพิ่งสังเกตเห็น
วิว
วิวแล้วที่ออกไปดูวิวที่ไม่ใช่แค่ช่องหน้าต่าง <laughs> เพราะมันมีหลายที่
อ้าวจริงเหรอ
นู่นฝั่งนู้นก็มี
เหรอ ตรงนี้ก็ใช่
ใช่
แล้วก็
เอ้าตอนเราเดินขึ้นมาเราไม่ได้ดูอะไรเลย เราดูแต่บันได
ใช่
มันไม่ได้มีแค่ช่องหน้าต่าง
ว้าว
แต่เอ้า
ของ
อยากรูปอ่ะอยากรูปคล้องอ่ะ
ของ รูปยังไงให้มันเสียงดัง
เออนั่นเลยรูปยังไงเกิดมาเป็นคนไม่เคยรูปคล้องอันนี้เสียงดังเลยเดี๋ยวฉันจะลองที่นี่
อ่ะ
อ่ะ
ต้องขอด้วยเหรอ
ไหว้ก่อนไหว้ก่อน
มายัง
ยัง
<laughs> ไม่ได้ให้ตี
ไม่ใช่มันร้อนมือ มันตากแดดไง
<laughs> อ๋อ มันโดนแดด
เออหรือว่าเรามีความอดทนพอในการลูบ
ไหน
ไม่บางคนเขาลูบแป๊บเดียวมันก็ดังแล้วนะ
โอ้ร้อนจริง
<laughs> เห็นไหมว่ามันดังเออไม่ใช่มันร้อน อ๋อ นี่มันมีทางเชื่อม
<laughs> เชื่อไหมนะ อ๋ออันนี้
เชื่อมไปยังเนี่ยไปยังอีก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 เจดีหนึ่งเราก็ไม่ต้องลงบันไดเหมือนเมื่อกี้
แล้วเราจะไปเอารองเท้าไงเพราะว่าตอนเรามาเราถอดรองเท้า
น่าจะลงไปข้างล่างเหมือนกัน
ยังไงก็ต้องไปทางเดิมอยู่ดี
เหรอ
เออ
ว้าวเอ้ยเธอมาดูพระใหญ่มุมนี้ดิ
ไหน
สวยนะ
ว้า
เออนี่
ใหญ่
เห็นไหม พระใหญ่มุมเนี้ย
เออ
เออเฮ้ยทุกคนทำไมมันสวยวะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อะไร
ข้างหลัง
เฮ้ย
ข้างหลังเอ้าไปไหนแล้ว <laughs> อันนี้ถ้าเราไม่เดินออกมา มุมประตูเมื่อกี้เราก็ไม่ได้เห็นวิวอะไรแบบนี้นะทุกคน ว้าว อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ พาพาอะไรนะ ไอ
ฮะ
ถ่ายภาพแบบ
พาโนรามา
เออวิวมันเป็นแบบ อารมณ์แบบนั้นนะทุกคน สุดลูกหูลูกตาข้างหลังทุ่งนา แล้วมีภูเขาแบบธรรมชาติ โอ้โห
อืม
สวยเนาะ
อืม อืม
สวยว่ะแค่นี้ก็หายเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยป่ะ
ทางลงอยู่ไหนละทีนี้
กลับทางเดิม
รองเท้าฉันอยู่ไหน กินน้ำไหม
ไม่
ไม่เอาเหรอ
อืมมันมีทางไปถ้ำ
ทุกคน แต่ มีทางไปถ้ำ ไปไหม
ไปดิ
ทางลงไปถ้ำเสือ
เดี๋ยวนะ
ทางลงไปลานจอดรถ
อ๋อข้างล่างเหรอ ข้างล่างแหละข้างล่างแหละ
อ๋อน่าจะอยู่ข้างล่างน่าจะไปไปหากันได้แสดงว่าเราจะไม่ได้เดินลงทางเดิมที่เราขึ้นมา ใช่ไหมเออ
น่าจะใช่ เพราะว่าทางลงไปถ้ำไง
แล้วก็ทางลงไปที่จอดรถ
ตอนตอนขึ้นบันไดมาเราเราไม่เห็นถ้ำ
เออ
น่าจะทางเนี้ยลงไปถ้ำ
เออฉันก็กำลังจะถามอยู่ว่า
ว่า
ถ้ำเสืออยู่ไหน
<laughs>
<laughs> เรามาวัดถ้ำเสือแต่สิ่งที่เราขึ้นไปคือเจดีย์เก้าชั้น
<laughs> กับหลวงพ่อ
เออ กับหลวงพ่อใหญ่
เออ
เราเดินเร็วไปไหม
เร็วขาเริ่มสั่นแล้ว
<laughs> เบรกไม่อยู่แล้วเนี่ย มีเสือจริงปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เราเดินลงเขาขึ้นเขาลูกหนึ่งใช่ไหมที่เราเดินขึ้นเดินลง
ใช่เขาน้อยหนึ่งลูก
อืมเออใช่จริง
ว้า
อุ้ยเจอเสือแล้ว
ประมาณ ว้า
นี่ไง ทางลง
ทางลงถ้ำเสือ ว่าเสือ เขี้ยวแหลมอยู่นะ นี่ไงถ้ำเสือ
อ๋อ
แต่เราคงไม่เข้าหรอก ร้อน
อ่ะ เป็นยังไงบ้างทุกคนวัดถ้ำเสือเป็นวัดจะบอกว่าเป็นวัดที่สวยมากๆของจังหวัดกาญก็ได้ เออแต่เราไม่เคยไปวัดอื่นนะเราไม่รู้ว่าที่อื่นจะสวยแบบไหนแต่สำหรับเราคือที่นี่คือสวยแล้วแบบไม่ใช่แค่วัด
วิววิวดีเลย
เออมีวิวมีแบบให้เราเห็นเยอะมากแล้วขึ้นไปข้างบนวิวยิ่งดีไว้เราเจอกันใหม่ที่ต่อไปนะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ไปเลยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย